มีพลังงานของคนคนหนึ่งที่เวลาที่เขาอยู่คนเดียวเขาจะเอามือถือขึ้นมาส่องคุณท่ามกลางความมืดมิดนะคะเขาเอามือถือขึ้นมาส่องนะคะ สาเหตุที่เขาส่องเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาอาจจะโดนปิดกั้น โดนบล็อก ซ่อน จากคุณน่ะ หรือเขาต้องการที่จะซ่อนตัวจากคุณนะคะ ก็เลยอาจจะมีการใช้อีก account หนึ่งก็ได้นะคะ ที่เป็น account ซ่อน account แอบ อันนี้หน้าไพ่เล่านะ มาส่อง ส่องในเวลาที่เขาอยู่คนเดียว คนคนนี้เป็นคนที่ชอบคุณ ชอบก็เลยมาส่องนะคะ ไม่ได้มีพลังงานของความเกลียดนะ ที่มาส่อง ชอบก็เลยมาส่อง ถูกใจก็เลยมาส่องนะคะ แต่เป็นความรู้สึกที่เก็บไว้ภายในแล้วก็เดี๋ยวกลับมาฟังกันต่อนะคะทุกคน พักชมผู้สนับสนุนใจดีของเรากันก่อน ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน ช่วงแม่หมอขอรีวิว ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ค่อยรับรีวิวเลย แต่นี่คือรับรีวิวด้วยใจเลย เพราะว่ามี passion ด้วยมากๆค่ะ โลกแฟชั่นกับสายมูได้มาเจอกันแล้วค่ะทุกคน กรี๊ดมาก ตามหามานานมาก ชอบในความไอเดีย ชอบในความ create มีความคิดสร้างสรรค์ ดูสมัยใหม่ของแบรนด์นี้นะคะ นี่เลยนะคะ Rainbow Jewelry นะคะเขานำแฟชั่นนะคะ แล้วก็เครื่องประดับเนี่ยมาประยุกต์กับสายมูได้อย่างทันสมัยมาก แล้วก็ลงตัวสวยงามเลยเธอ นี่นะคะ โลกแฟชั่นกับสายมูได้มารวมกันแล้ว ซึ่งเขานะคะก็ได้นำเอาเหล่าองค์เทพเนี่ยนะคะมา create เป็นจิวเวลรี่เล็กๆอะนะคะ ใส่ออกจากบ้านสวยๆ แบบไม่เถอะทะแล้วก็เป็นแฟชั่นด้วย match แต่งตัวกับเสื้อผ้าได้สนุก มีหลายคอลเลคชันให้เลือกด้วยนะคะ มีหลายแบบให้เลือก ล่าสุดเดือนพฤศจิกายนนี้เขาจะมีคอลเลคชันใหม่ขึ้นมานะคะ ก็คือคอลเลคชันใหม่ของพระแม่อุมาแล้วก็พระพรหมด้วย นี่นะคะแม่หมอก็มีตัวอย่าง sample มาแกะกล่องให้ดูกันด้วย นี่คือพระแม่อุมานะคะคอลเลคชันใหม่ที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้มินิมอลมินิใจมาก อันนี้เป็นคอลเลคชันแบบกำไลหินนะคะเขามีเครื่องประดับเงินด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปติดตามดูที่ช่องของเขานะคะ แล้วก็ส่วนนี้พระแม่ลักษมีสีชมพูเธอไป match กับชุดสีชมพูเวลาไปไหว้พระแม่ได้เลย หากใครดูแล้วอุ้ยมี passion เหมือนกันอยากจะตามไปตำตำได้เลยนะคะ ที่ช่อง Rainbow Jewelry นะคะเขามีช่องที่ TikTok ด้วยนะเธอนะคะ แล้วก็มีช่องที่ IG ด้วยนะคะ ไปติดตามกันได้ เวลาที่เขาไปออกบูธเราจะได้ไปสัมผัสงานจริงกันได้ หรือว่าเวลาที่เขามีโปรเด็ดๆเนี่ยเราก็จะได้ไม่พลาดนะคะ ในเดือนธันวานะคะ ทางแบรนด์เขาจะมีอีเวนต์ใหญ่นะเธอ งานแรกที่ Zaap on Sale ที่พารากอนนะคะ วันที่ 7-8 ธันวาคมนี้ และที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าช่วงธันวามกราคมนี้นะคะ วันไหนเดี๋ยว make sure อีกทีที่ช่องของแบรนด์นะคะ ไปติดตามกันได้ ซึ่งทางแบรนด์นะคะ เขาจะมีเซตของขวัญพิเศษเนี่ยมอบให้ในงานด้วยนะเธอ ไม่มีจำหน่ายที่ไหนด้วย ตามไปติดตามช่องของแบรนด์เพื่ออัปเดตได้เลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะเธอ Rainbow Jewelry ค่ะ กลับมาฟังกันต่อกันทุกคน มันเป็นคำว่า hide เป็นคำว่าซ่อน ไม่สามารถที่จะบอกความรู้สึกให้กับคุณได้รับรู้ได้ มี 2 กรณีนะคะ กรณีแรกเป็นกรณีที่ เป็นคนที่ คุณหรือว่าเขาเนี่ยบล็อกกันไป เขาเลยไม่สามารถที่จะส่องคุณได้แบบปกติก็เลยต้องมีการเอาแอคหลุมมาส่องนะคะ ใช่ คนนี้เป็นพลังงานของการชอบคุณ และมีพลังงานของการบล็อกเกิดขึ้น ก็เลยมาส่องใช้แอคเคาท์อื่นมาส่องนะคะ อันนี้กรณีแรก กรณีที่สองคนคนนี้ไม่สามารถเปิดเผยความในใจว่าชอบคุณได้ อันนี้เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ไพ่สองถ้วยกับไพ่ High Priestess เขาไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเขาชอบคุณยังไงนะคะ คนคนนี้ชอบอยู่คนเดียว มี energy ของการเป็นต่างชาติได้ด้วยนะคะ มี energy ของการเป็นคนที่อีโก้สูงก็ได้ถ้าเป็นคนไทย หรือเป็นคนที่ปลีกวิเวกเก่งก็ได้นะคะ คือเขาอะบอกใครไม่ได้ เป็น introvert ด้วยได้ด้วยเช่นกันนะคะ บอกใครไม่ได้ถึงความรู้สึกนี้ แต่ว่าต้องมาส่อง เพราะว่าอดทนไม่ไหวรู้สึกดีกับเรามาก ๆ ก็เลยมาส่องนะคะ เขาอยากรู้ด้วยว่าคุณมีใครไปหรือยัง มีการระแวง มีการคิดเยอะคิดมาก โอ้ไพ่เล่าละเอียดมากๆนะคะ เป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะคะ สาเหตุที่คนคนนี้มาส่องคุณนะคะ รับไปเลยถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกดีว่าเอออย่างน้อยๆเขาก็มาส่องอันนี้ดีมากเขามาส่องจริง ๆนะคะ แล้วก็เป็นการส่องที่เขายังรักคุณยังรู้สึกดีกับคุณ แต่ว่าเปิดเผยความรู้สึกไม่ได้ อาจจะเพราะจากการบล็อก หรืออาจจะเพราะเขาไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะว่าเขา introvert หรือว่าเป็นคนที่มีความซับซ้อนยากที่จะบอกหรืออีกกรณีคืออาจจะมีความสัมพันธ์ไปแล้วก็ได้เช่นกันนะคะ มี 3 กรณีด้วยกันนะคะ